ทนกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว รวมรถยุโรปเครื่องดีเซล ประหยัดน้ำมันแถมอัตราเร่งดีสุดๆ คันแรกเพิ่งเข้าใหม่สดๆ ร้อนๆ นะครับ X1 S Drive 20D M Sport โฉม LCI ภายในเป็นเบาะหนังสีน้ำตาล เครื่องยนต์ดีเซลขับเคลื่อน 2 ล้อหน้านะครับ แถมยังมี VHI และ Warranty ถึงปี 2026 ราคาพิเศษเพียง 1,490,000 บาทเท่านั้นครับ Land Rover Evoque 2.2 SD4 Dynamic Option ครบเครื่องยนต์ดีเซล หลังคา Panoramic Glass Roof 1,190,000 บาทเท่านั้นครับ BMW X3 X-Drive เครื่องยนต์ดีเซลขับเคลื่อน 4 ล้อ แถมยังมี VHI ถึงปี 2025 ด้วยนะครับ 1,799,000 บาทเท่านั้นครับ GLC 250D 4MATIC ภายนอกสีดำตกแต่งกระจังหน้ามาเป็นแบบ AMG Grille เป็นเบาะหนังสีดำทรงสปอร์ต มีไฟ Ambient Light กับราคาพิเศษเพียง 1,750,000 บาทเท่านั้นครับ GLC 250D 4MATIC ตัวรถสีขาวนวลๆภายในเบาะหนังสีดำเลขไมล์หลักหมื่น กับราคา 1,599,000 บาทเท่านั้นครับผม C220D AMG Dynamic เบาะหนังทรงสปอร์ตสีแดง เครื่องเสียง Burmester หลังคา Panoramic Sunroof 1,790,000 บาทเท่านั้นครับ C220D AMG Dynamic W206 เป็นหน้าจอกลางใหญ่ touchscreen แถมยังมี warranty ถึงปี 2025 ราคา 2,190,000 บาทเท่านั้นครับ หารถยุโรปเครื่องดีเซลทักหา The W Auto ได้เลย มีรถพร้อมส่งแถม warranty ทุกคัน รับประกันไมล์แท้ครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนครับ